นี่ก็ ทำ แนวกันไฟ ในเบื้องต้นก่อนครับ ก็คงกั้นยังไม่ได้หรอกดูถ้า ใบไม้มันเยอะนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เป็นสวนเป็นหมู่บ้าน แต่มันก็มีป่าที่ต่อเนื่อง ด้านโน้นเราทำถนนไว้แล้วนะครับ ด้านนู้นก็มีบ้านคนอยู่นะครับ ทำตัวนี้แนวนี้ไปจดกับถนน ด้านบนนะครับ จึงอยากจะเทพื้นนะครับเป็นปูน อันนี้ก็เรานะครับ อันนี้ เป็นไม้ของเราเองนะครับเป็นรากไม้ ยังไม่ได้เก็บ อันนี้ก็จะเป็นทางนะครับอ้อมไปนู้นนะครับ นั้น ดังนั้น ส่วนหนึ่งเรามีแนวกันไฟที่เป็นถนนอยู่ ด้านนี้เลยเลยจำเป็นจะต้องทำเพิ่มเติม เพราะช่วงนี้ใบไม้เยอะ ก็อยากเป็นพื้นปูน แบบปูนแบบไม่ต้อง ไม่ต้องวางเหล็กอะครับแค่เทปูนให้ ให้มันทับไปเลย ตามสภาพพื้นดินนี่แหละครับ อาจจะมีปรับแต่งนิดหน่อย ก็ ก็อยากจะกั้นเหมือนกันครับ เอาตะข่ายลวดกั้นนะครับ เป็นล็อกนะครับ เป็นล็อกยาวไปถึงถนนนู่นนะครับ เป็นล็อก เสร็จแล้วก็ ปล่อยสัตว์ลงไปนะครับ ให้อยู่ในป่า ให้เหมือนเป็น สวนสัตว์ย่อมๆนะครับ ที่แต่แต่เราใช้เป็นสัตว์พื้นพื้นถิ่นหรือไม่ก็ เป็นสัตว์ที่สามารถอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ มันก็เป็นเป็นเรื่องของความฝันนะครับ เป็นแนวคิด ที่อยากจะทำ